ค่ะสวัสดีแฟนแฟนมวยทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันกับช่องแพรวก้านคอคลับนะคะ วันนี้แพรวขอนำเสนอการวิเคราะห์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เวทีรังสิตจังหวัดปทุมธานี เริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง ทู โฟร์ ยู กฎหมายเลข ยี่สิบสี่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะแพรวมีคู่มวยมาวิเคราะห์ทั้งหมด สี่ คู่นะคะ เรามาดูกันเลยว่ามีคู่ไหนขึ้นชกกับใครกันบ้างค่ะ คู่ที่หนึ่งนะคะ รุ่งตะวันอสมโพธเจอกันกับเพิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงนะคะ ส่วนคู่ที่สองเพชรน้ำโขงสอก้องเกียรติเจอกันกับยอดขุนศึกอสมโพธส่วนคู่ที่สามสิงห์บุรีศศิประภายิมเจอกันกับธีรพัฒน์อึ่งอุบลนะคะ ส่วนคู่ที่สี่พนมกรพยัคฆ์สิงขรเจอกันกับณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่ค่ะ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะคะ ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์รุ่งตะวันอสมโพธนะคะ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร ฝึกซ้อมที่เกียรติพลังหนุ่มจังหวัดสกลนครนะคะ พิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปล่อยชั่ง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดศูนย์ ลดไป หนึ่งจุดศูนย์ เหลือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ เขาคนนี้เนี่ยเป็นนักชกจากสกลนครนะคะ จากภาคอีสานมาเลย ฟอร์มหลังการชกเนี่ยชกมาเพียงสิบกว่าครั้งเองนะคะ และเคลื่อนไหวอยู่ที่ต่างจังหวัด ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นไฟแรกเลยนะคะ ที่มาชกในเมืองกรุงค่ะ ส่วนคู่ชกเนี่ยเพิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวง ส่วนสูง พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปล่อยชั่ง หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด เหลือ หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด นะคะ ขาดไป ศูนย์จุดสาม นักชกวัย สิบห้า ปีจากภาคอีสาน เป็นคนจังหวัดเลยนะคะ ผลงานฟอร์มหลังของคู่นี้เนี่ยก็เหมือนกันนะคะ เคลื่อนไหวอยู่รอบนอกต่างจังหวัดทางภาคอีสานรายนี้ก็มีชนะนอกยกสามเปรมอนันต์ที่ขอนแก่นเมื่อช่วงเดือนกันยายนปี หกเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ ทัศนะเนี่ยคู่นี้เนี่ยซ้ายเจอซ้ายมาเจอกันเลยนะคะ ทรงมวยนี่คนละสไตล์เลยนะคะ รุ่งตะวันเนี่ยเป็นมวยซ้ายทรงบู๊เปิดเกมเดินชนกล้าแลกกล้าสวนนะคะ รายนี้จังหวะล็อกวงในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะคะ มีลูกหนักลูกแรงแต่จะเป็นรองฝีมือหลักเหลี่ยมการชกค่ะ ส่วนเจ้าเพิงพยัคฆ์เนี่ยเป็นมวยซ้ายทรงฝีมือนะคะ หลักเหลี่ยมเชิงชกดีคล่องแคล่วว่องไววงนอกแม่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะ รายนี้แต่จะเป็นรองวงในและลูกหนักลูกแรงค่ะ คู่นี้เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันมาแล้วแพรออกชอบไปทางเจ้าเพิงพยัคฆ์นะคะ ดูว่าเป็นมวยซ้ายแม่นฝีมือหลักเหลี่ยมการชกก็ดูว่าจะดีกว่า มีหมัดซ้ายศอกซ้ายอันตราย อาวุธมวยก็ดูว่าจะมีครบเครื่องและหลากหลายมากกว่านะคะ ฟันธงเลยนะคะว่าคู่นี้เนี่ยเจ้าเพิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงจะสามารถเอาชนะเจ้ารุ่งตะวันอสมโพธได้แน่นอนค่ะ ส่วนคู่ที่สองนะคะ ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปอนด์ เพชรน้ำโขงสอก้องเกียรติชกไฟล่าสุด สอง เดือน สิบเก้า วัน อายุ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีชกมาแล้ว ยี่สิบ ครั้งนะคะ เป็นมวยไฟเตอร์ มวยบู๊นะคะ รายนี้ฝึกซ้อมที่สอก้องเกียรติจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ย หกสิบสี่ กิโลกรัม บวกลบ สาม กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดของเขานะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์ พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปล่อยชั่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ รายนี้เนี่ยเป็นมวยไฟเตอร์นะคะ มวยบู๊ศอกฟันอันตรายนะคะ เป็นมวยขวากล้าแลกกล้าสวนนะคะ ฟอร์มชกไฟล่าสุดเนี่ยมีชกที่ภูธรต่างจังหวัดบ้างเมืองกรุงบ้างนะคะ ล่าสุดเข้ามาชกที่รังสิตแพ้น็อกยกสอง กิ่งซางเล็กสิทธิ์น้องเล็กวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาที่รังสิตต่อย หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์ค่ะส่วนคู่ชกเนี่ยยอดขุนศึกอสมโพธอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นคนอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะคะ น้ำหนักที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยลบเก้าปอนด์ พิกัดวันนี้ หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบเอ็ด ปล่อยชั่ง หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสี่ เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดสี่ นะคะ ฝึกซ้อมที่สิงห์คลองสี่นั่นเองค่ะ รายนี้เนี่ยเป็นมวยทางซ้าย มวยฝีมือ วงในแข็งแกร่ง อาวุธหลากหลายครบเครื่อง ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยต้นปีที่ผ่านมาไปเคลื่อนไหวที่ศึกจิตเมืองนนท์และมวยดีวิถีไทยมานะคะ แล้วก็หายไปจากเมืองกรุงช่วงหนึ่งแต่ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ยังเคลื่อนไหวขึ้นชกที่ต่างจังหวัดเหมือนเดิมค่ะ ผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยกหนึ่งยอดแสนรักอบางปะอินที่นครสวรรค์นะคะ และมาชนะน็อกยกสี่ภูมิคลองสดภูมิรีสอร์ทที่อยุธยาเมื่อเดือนตุลาคมปีหกเจ็ดที่ผ่านมาค่ะ ทัศนะเนี่ยคู่นี้น้องแพรวมองว่าเจ้าเพชรน้ำโขงเนี่ยจะได้เปรียบช่วงชกนะคะ ได้ความสูงได้รอยกว่า ส่วนเจ้ายอดขุนศึกจะเสียเปรียบช่วงนะคะ ดูสั้นกว่าแต่ได้ทางกว้างทางหนากว่า เนื้อตัวดูดีดูเป๊ะทั้งคู่เลยนะคะ เชิงการชกและสไตล์ของทั้งคู่เนี่ยเพชรน้ำโขงเป็นมวยทางขวามวยเปิดเกมเดินชน กล้าแลกกล้าสวนนะคะ เตะนำปล้ำตี วงในเหนียวหนึบเหนียวแน่น และมีความพยายามความขยันความสม่ำเสมอสูงมากๆเลยนะคะ รายนี้เนี่ยจะได้เปรียบความสดความหนุ่มและลูกหนักลูกแรงนะคะ ส่วนเจ้ายอดขุนศึกเนี่ยเป็นมวยทางซ้ายมวยฝีมือวงในแข็งแกร่งแข็งแรง อาวุธหลากหลายครบเครื่องแต่จะเป็นรองลูกหนักลูกแรงนั่นเองค่ะ คู่นี้เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วแพลวออกชอบไปทางเจ้าเพชรน้ำโขงนะคะหรือว่าเป็นมวยไฟเตอร์มวยบู๊ศอกงัดศอกฟันอันตรายเป็นมวยขวาสายบู๊ดุดันค่ะรายนี้และได้เปรียบช่วงชกอีกด้วยฟันธงเลยค่ะว่าเจ้าเพชรน้ำโขงสอก้องเกียรติจะสามารถเอาชนะเจ้ายอดขุนศึกอสมโภชได้แน่นอนค่ะ เรามาต่อกันที่คู่ที่สามคู่รองในรายการเราในวันนี้เลยนะคะชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์สิงห์บุรีศศิประภายิมชกไฟล่าสุดหนึ่งเดือนสิบเอ็ดวันอายุยี่สิบปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสิงห์บุรีชกมาแล้วหกสิบครั้งนะคะเป็นมวยเข่ามวยหมัดฝึกซ้อมที่ศศิประภายิมน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยห้าสิบสามกิโลกรัมสองกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะคะพิกัดวันนี้หนึ่งร้อยสิบปล่อยชั่งไป หนึ่งร้อยสิบจุดหนึ่ง ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง เหลือหนึ่งร้อยสิบค่ะเป็นมวยขวามวยบู๊มวยเข่านะคะรายนี้มวยหมัดศอกฟันอันตรายฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนดอกไม้ไฟสิทธิ์ช่างเอะวันที่สิบสามสิงหาคมปีหกเจ็ดที่รังสิตต่อยหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ และมาชนะน็อกยกสามสิทธิโชคหนุ่มทรเทพวันหกที่หกกันยายนปีหกเจ็ดที่รังสิตต่อยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์และมาแพ้น็อกยกสองหยกมงคลอึ่งอุบลวันที่สี่ตุลาคมปีหกเจ็ดที่รังสิตต่อยหนึ่งร้อยสิบปอนด์ค่ะส่วนคู่ชกนะคะธีรพัฒน์อึ่งอุบลชกไฟล่าสุดเนี่ยหนึ่งเดือนยี่สิบหกวันอายุสิบแปดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้วยี่สิบห้าครั้งนะคะเป็นมวยเดินมวยบู๊ฝึกซ้อมที่อึ่งอุบลจังหวัดอุบลราชธานีน้ำหนักปล่อยๆเนี่ยห้าสิบสามกิโลกรัมลบสามกิโลกรัมน้ำหนักที่ดีที่สุดหนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยแปดปอนด์พิกัดนี้หนึ่งร้อยเหลือหนึ่งร้อยสิบเป็นมวยเดินนะคะรายนี้มวยบู๊มวยทางขวาฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนเพชรสุวรรณสิทธิ์เจ๊สายวันที่หกมิถุนายนปีหกเจ็ดที่อุบลนะคะและมาแพ้นอกยกสองดอกไม้ไฟวันสิทธิ์ช่างเอกวันที่สิบแปดกรกฎาคมปีหกเจ็ดที่ราชดำเนินต่อยหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์และมาชนะนอกยกสี่ยอดพนมทวนสจารุวรรณนะคะ วันที่ ยี่สิบ กันยายนปี หกเจ็ด ที่รังสิตต่อ หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์นั่นเอง ทัศนะนะคะสำหรับคู่นี้เนี่ยเจ้าธีรพัฒน์จะได้เปรียบช่วงชกนะคะได้ความสูงได้รอยกว่า ส่วนเจ้าสิงห์บุรีเนี่ยจะดูสั้นกว่านะคะ เนื้อตัวดูเป๊ะทั้งคู่ เชิงการชกและสไตล์ของคู่เนี่ยเจ้าสิงห์บุรีเป็นมวยขวามวยบูนะคะ จังหวะล็อกวงในแข็งแกร่งแข็งแรงมากๆเลยนะคะ มีลูกหนักลูกแรงแต่จะเป็นรองช่วงการชกและฟอร์มสดความหนุ่มนั่นเองค่ะ ส่วนเจ้าธีรพัฒน์เนี่ยเป็นมวยเปิดเกมท้าชนเตะนำปั้มตีมวยเดินถึงตัวตลอดเลยเป็นมวยทางขวาเหมือนกันนะคะรายนี้แต่ได้เปรียบช่วงชกความสดความหนุ่มและจะแต่จะเป็นรองประสบการณ์และลูกหนักลูกแรงนั่นเองค่ะคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วแพรออกชอบไปทางเจ้าสิงห์บุรีนะคะดูว่าเป็นมวยบูมีจังหวะล็อกวงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะคะ มีเข่ามีหมัด มีศอกงัดศอกฟันอันตรายฟันธงเลยค่ะว่าคู่นี้เนี่ยเจ้าสิงห์บุรีศศิปา ปะพายิมจะสามารถเอาชนะเจ้าธีรพัฒน์อึ่งอุบลได้แน่นอนค่ะ เรามากันที่คู่สุดท้ายนะคะ คู่เอกในรายการเราในวันนี้เลยชกกันพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์พนมกรพยัคฆ์สิงห์ขอนชกไฟล่าสุด แปด เดือน หนึ่ง วัน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร เป็นคนจังหวัดสระบุรีค่ะ ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้งเป็นมวยบูนะคะ ฝึกซ้อมที่สศักดิ์นรินทร์จังหวัดสระบุรีน้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบแปด กิโลกรัม น้ำหนักที่ดีที่สุดของเขา หนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์นะคะ พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปล่อยชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ รายนี้เนี่ยเป็นมวยฝีมือคล่อง เตะหนักต่อยแรง ศอกคมอาวุธหลากหลายอาวุธหนักแรง ฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้นอกยกสี่เมฆพยัคฆ์ปอประจันศรีวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปี หกหก ที่ลพบุรี ชิงแชมป์ชมรมมวยไทยลพบุรีรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะคะ แล้วมาแพ้คะแนนสมิงหนุ่มอภิญญามวยไทย สิบ กุมภาพันธ์สิบ กุมภาพันธ์ ปี หกเจ็ด ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ และมาแพ้นอกยกสาม เรือนเพชรเล็ก สิทธิ์ทองปอนด์วันที่ สิบสี่ มีนาคม ปี หกเจ็ด ที่ราชดำเนินต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ค่ะ ส่วนคู่ชกนะคะ ณรงค์ฤทธิ์เพชรหนองกี่ชกไฟล่าสุด หนึ่งเดือน ยี่สิบหก วัน อายุ สิบห้า ปี เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร ฝึกซ้อมที่เพชรหนองกี่ น้ำหนักที่ดีที่สุดเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ พิกัดวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปล่อยชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเก้า ลดไป ศูนย์จุดเก้า เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ รายนี้เนี่ยเป็นมวยขวาเดินเสียบเดินแทงมวยบู๊เตะนำปั้มตีดุดันแข็งแกร่งแข็งแรง ฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดแพ้คะแนนลมเหนือจิตต่อชายทุ่งวันที่ สามสิบ กันยายน ปี หกหก ที่นครราชสีมาค่ะ แล้วมาแพ้คะแนนน้องฟิลศูนย์กีฬากุดฉิมวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี หกเจ็ด ที่ขอนแก่น และมาชนะนอกยกสี่เดชอุทัยสอทรงธรรมวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี หกเจ็ด ที่รังสิตแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ ทัศนะเนี่ยคู่นี้เนี่ยน้องแพรมองว่าช่วงชกรุ่นน้องเจ้านรงฤทธิ์เนี่ยจะได้เปรียบช่วงชกนะคะ ได้ความสูงได้รอยกว่าเห็นๆเลย ส่วนรุ่นพี่เจ้าพนมกรจะดูสั้นกว่าเสียเปรียบช่วงนะคะ แต่ได้ความกว้างความหนา เนื้อตัวเนี่ยดูเป๊ะทั้งคู่นะคะ เชิงการชกและสไตล์ทั้งคู่เนี่ยเจ้าพนมกรเป็นมวยหลักเหลี่ยมฝีมือนะคะเตะหนักต่อยแรงศอกคมอาวุธหลากหลายครบเครื่องเลยนะคะ รายนี้ได้เปรียบประสบการณ์และหลักเหลี่ยมการชกนั่นเอง แต่ว่าจะเป็นรองฟอร์มสดลูกหนักลูกแรงนั่นเองค่ะ ส่วนคู่ชกเจ้านรงฤทธิ์เนี่ยเป็นมวยทางขวามวยบู๊เดินเสียบเดินแทงนะคะแต่น้ำปล้ำตีบู๊ดุดันมีลูกหนักลูกแรงได้เปรียบความสดความหนุ่มช่วงการชกนะคะแต่จะเป็นรองประสบการณ์และลูกหนักลูกแรงนั่นเองค่ะคู่นี้เนี่ยมวยสดกับมวยเก่ามาเจอกันเลยนะคะเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วแพรวออกชอบไปทางเจ้าพนมกรนะคะเล็กกว่าสั้นกว่าก็จริงแต่เป็นมวยที่มีมากฝีมือ ฝีมืออาวุธหลากหลายครบเครื่องและประสบการณ์ที่มีมากกว่าฟันธงเลยค่ะว่าคู่เอกในรายการในวันนี้นะคะเจ้าพนมกรพยัคฆ์สิงขรจะสามารถเอาชนะเจ้านรงฤทธิ์เพชรหนองกี่ได้แน่นอนค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสี่คู่ที่น้องแพรวนำมาวิเคราะห์ในศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนปี หกเจ็ด นี้นะคะฝากแฟนๆหมัดมวยเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแพรวทำคลิปแบบนี้ทุกๆวันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ